สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ วันนี้มาดูข้อควรระวังหลังจากที่เราทำการใส่รากฟันเทียมกันค่ะ ข้อควรระวังหลังการทำรากฟันเทียม ข้อแรกคือการพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ห้ามออกกำลังกายหรือว่าอบซาวน่านะคะ เวลาออกกำลังกายหรือไปซาวน่าทำให้หลอดเลือดของเราขยายตัว การไหลเวียนของเลือดจะเร็วขึ้น การฟื้นฟูแผลและก็การห้ามเลือดก็ทำได้ยากค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าออกกำลังกายหรือซาวน่านะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ข้อสอง บางเคสบางกรณีทำรากฟันเทียมขากรรไกรด้านบนนะคะ จะทำการปลูกกระดูกไซนัสร่วมด้วยค่ะ ข้อควรระวังในกรณีแบบนี้คือ ห้ามสั่งน้ำมูกแรงเด็ดขาดนะคะ เพราะเวลาสั่งน้ำมูกนะคะ จะทำให้เกิดความดันภายในศีรษะ มันจะกระตุ้นบริเวณที่ผ่าตัดรากฟันเทียมได้ค่ะ รวมไปถึงการจามนะคะ ก็ควรอ้าปากกว้างๆ และก็จามค่ะ แล้วก็งดใช้หลอดดูดนะคะ มีเลือดมีน้ำลายไม่ควรบ้วนออกนะคะ ให้กลืนลงไปค่ะ เพื่อเป็นการห้ามเลือดค่ะ ข้อสาม เวลาถอนฟันหรือว่าทำรากฟันเทียมนะคะ ทางคลินิกจะมีน้ำแข็งประคบเย็นให้ค่ะ หน้าที่ที่สำคัญของการประคบเย็นคือความเย็นนะคะ จะทำให้เส้นเลือดหดตัว ช่วยให้เลือดของเราเนี่ยไหลออกน้อยลงค่ะ ลดอาการปวด ลดบวมได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากถอนฟันหรือว่าผ่าตัด รากฟันเทียมแล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง วันแรกนะคะ ให้ประคบเย็นนะคะ ข้อสี่ อาการบวมหรือว่ารอยช้ำนะคะ อาจจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังการผ่าตัดนะคะ แต่ถ้าเลือดออกไหลรุนแรงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในปากของเราเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเหมือนอมน้ำอยู่นะคะ อาการบวมรุนแรงมากๆนะคะ ถึงขั้นกลืนน้ำลายไม่ได้นะคะ ให้รีบกลับไปคลินิกฟันนะคะ เพื่อทำการรักษาค่ะ ข้อห้า ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ คนไข้จำนวนมากมักจะถามว่าดื่มเหล้าได้ไหม สูบบุหรี่ได้ไหม ถามแบบนี้กันเยอะมากค่ะ ต้องงดประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เหตุผลที่ต้องงดเหล้าก่อนนะคะ เหล้าก็เหมือนกับที่บอกไปว่าให้งดออกกำลังกายหรือซาวน่าค่ะ ถ้ากินเหล้านะคะ หลอดเลือดจะขยายตัว จากนั้นการไหลเวียนของเลือดก็จะเร็วนะคะ และไม่สามารถหยุดเลือดได้เนาะ ความเสี่ยงต่อการเกิด เอ่อ ติดเชื้อจึงมีสูงค่ะ และการฟื้นตัวของแผลนะคะ ก็จะทำได้ยากเนาะ แผลก็จะหายช้าค่ะ และก็การสูบบุหรี่แรงดูดนะคะ จะเพิ่มความดันในช่องปากค่ะ ทำให้เลือดหยุดไหลช้า และสารเคมีในบุหรี่นะคะ จะรบกวนการหายของแผลผ่าตัดค่ะ ทำให้แผลของเราหายช้า ดังนั้นควรงดสูบบุหรี่อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็ได้พูดถึงข้อควรระวังหลังการผ่าตัดรากฟันเทียมจบไปแล้วนะคะ เพื่อให้การผ่าตัดรากฟันเทียมมีประสิทธิภาพไม่เกิดผลกระทบแทรกซ้อนนะคะ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน การปฏิบัติและก็ระวังหลังผ่าตัดอย่างถูกต้องนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ